เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมสวัสดีชาว ROX ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วกับ Shadow SD1 นะครับผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรมาแนะนำเซิร์ฟใหม่อย่างที่ว่านะครับผม <laughs> เซิร์ฟที่เล่นมาเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับผมเป็นเซิร์ฟใหม่ชื่อเซิร์ฟที่พี่แนะนำไปแล้วคือเซิร์ฟ Ayothaya นะครับผมนั่นก็คือเซิร์ฟล่างขวาเนี่ยนะครับ พี่ก็บ่นว่าทำไมมันเข้าไม่ได้นะครับผมเพราะว่าคนเข้าเยอะมากๆเป็นคนแบบเป็นคนไทยเหมือนว่าย้ายมาเล่นเซิร์ฟ Ayothaya กันเยอะมากๆนะฮะ แต่วันหนึ่งพี่ก็บ่นกับน้องๆใน stream นะครับผมเฮ้ยเมื่อไหร่จะมีเซิร์ฟใหม่ที่เป็นคนไทยมาอีกนะ มันน่าจะมีเซิร์ฟ Sukhothai หรือไม่ก็เซิร์ฟกรุงเทพแบงคอกอะไรอย่างนี้ สุดท้ายมันก็มาจริงๆนะครับเซิร์ฟ Sukhothai นะครับผมข้างบนด้านซ้ายนะครับผมเซิร์ฟ Sukhothai นะครับผมเซิร์ฟใหม่นะครับผมแล้วก็เซิร์ฟ อะไรเนี่ย มารีนา มานิล่าแล้วก็เซิร์ฟการ์เด้นซิตี้นะครับผม ส่วนใหญ่จะเป็นเซิร์ฟที่ไม่ใช่ชื่อไทยนะฮะเซิร์ฟชื่อไทยก็เป็นเซิร์ฟ Ayothaya ที่มาก่อนหน้านี้แล้วก็เซิร์ฟ Sukhothai นะครับผมน่าจะโล่งขึ้นเยอะนะครับผมเซิร์ฟ Sukhothai นะครับผมใครที่อยากจะตั้งต้นใหม่นะฮะพี่แนะนำไปเซิร์ฟ Sukhothai นะครับผมแต่ถ้าใครยังดึงดังที่จะเข้ายากเล่นยากอยู่คนเยอะอยู่อัดกันอยู่ที่ Ayothaya นะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูเซิร์ฟ Sukhothai นะครับผมว่ามีอะไรกันบ้างนะฮะว่าคนจะเยอะหรือเปล่านะฮะตอนนี้ยังเขียวอยู่เลยนะครับ Sukhothai นะครับผมไป <laughs> โอ้ มาจริงๆด้วยนะฮะพูดกันแบบ น่าจะมีเซิร์ฟ Sukhothai นะ <laughs> มันก็มาครับ <laughs> เดี๋ยวขอเป็นไอหัวเขียวแล้วกันนะทุกคน ไอหัวเขียวก็ชื่อเดิมนะครับ Shadow X นะครับผมShadow X <coughs> ไอผมเขียวแล้วก็ตาเขียว ผมเขียวตาเขียวนะฮะ ไปแล้ว <laughs> เหมือนเดิมนะครับผมถ้ามือใหม่ก็อยากเล่นก็ เหมือนเดิมนะเข้ามาเล่นได้นะครับผม มาถึงก็อย่างเงี้ยนะอย่างที่พี่เล่นนะฮะนี่ กดเช็คชื่อกดแตะเตะเข้าไปครับก็ เดี๋ยวมันก็จะเนี่ยสมัครลงทะเบียนไปก็นะครับแล้วก็กดข้างซ้ายนะเนี่ย กดปุ๊บมันก็จะ auto run นะครับผมทำ quest นะครับผมเก็บเวลง่ายนะครับผม guideline ก็ดีนะครับเกมนี้ ก็เดี๋ยวมาดูสำรวจนะครับผมว่าเซิร์ฟเนี้ยจะมีคนไทยเข้ามา ย้ายมาจากนู่นเยอะไหมนะฮะน่าจะย้ายเข้ามาเยอะนะครับผม นะการเก็บ level up ที่จะทำได้จากคริสตัลมากมายนะครับผม2 3 4 5 6ตัวนี้ได้คริสตัลเวลาเราไปเจอนู่นเจอนี่เราก็ถ่ายรูปทำภารกิจตาม คริสตัลที่เขาบอกนะครับ Level up รัวๆนะแป๊บเดียวเปิดมาเลเวล3แล้วนะทุกคน ก็เดี๋ยวมาสำรวจนะฮะว่าคนไทยเยอะเปล่าครับ ซักให้เอามา <laughs> เซิร์ฟคนไทยนะโอ้มาถ่ายรูปกันครับ น้องหูเขียวเอ้ยคนนี้น่ารักจังเลยถ่ายรูปด้วยนะ <laughs> โอ้มีคนบังฉาก โอ้เกินนะโอเคภารกิจถ่ายรูปของเรา โอเคโอ้โห คนไทยย้ายมานี่เยอะเหมือนกันนะครับดูแล้ว เหมือนเขาจะหนีมาจากอโยธยากันเยอะนะครับ พออโยธยานะครับกรุงแตกนะครับคนเยอะมากๆนะครับผมทุกคนอโยธยานี่กรุงแตกนะครับผมเดี๋ยวเขาเข้าไปทักทายนะครับผม เดี๋ยวเป็นแชทข้อความเสียงนะครับผมกดตรงข้างขวาเนาะ กดค้างไว้นะครับผมแล้วก็กดพูดได้เลยนะฮะ พี่ไม่อยากพิมพ์เนาะเพราะว่ามันคงพิมพ์แบบว่าคงอ่านไม่ทันนะ เดี๋ยวขอแชทเสียงก่อนนะครับ พอต้องแชทเสียงต้องในเลเวล20นะทุกคนพี่ก็ลืมตัวไป แต่ถ้าเซิร์ฟอโยธยาที่พี่เล่นไปเลเวล30แล้วเนี่ยมันก็แชทเสียงได้นะครับ คือตอนนี้พี่ก็จะเล่นอโยธยาแล้วก็เซิร์ฟเก่านะครับผมเซิร์ฟ โอเปร่า แฟนทอมนะครับเซิร์ฟไอ้ล่างสุดเนาะเป็นโอดินนะ <coughs> อันนี้เซิร์ฟเวอร์หลักคือเซิร์ฟเวอร์หลักของเขาคือเซิร์ฟเวอร์ <coughs> ไกอานะครับผมแตกย่อยมาก็จะมีอโยธยามี Sukhothai มีการ์เด้นซิตี้มีหลายเซิร์ฟนะครับผม เซิร์ฟไม่สามารถจะ ย้ายเซิร์ฟได้นะครับถ้าเล่นเซิร์ฟไหนก็จะอยู่เซิร์ฟนั้นเลยนะครับจริงๆมันน่าจะย้ายเซิร์ฟได้นะทุกคนเนาะ อันนี้ภารกิจให้เดินไปเรื่อยๆนะครับถ้าคนไหนตรงไหนคนไหนไม่รู้ภารกิจนี้นะฮะถ้ามันกดไม่ auto นะให้เราเดินไปทั่วๆนะครับเดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาให้เราก็กด auto ได้เหมือนเดิมนะครับ โอเค <laughs> เซิร์ฟใหม่มาตามที่คาดหวังนะครับ เพราะว่าเป็นเซิร์ฟที่แบบว่า คนไทยรออยู่นะฮะ นี่ครับกดเพิ่มเพื่อนไปได้นะครับตรงนี้นะครับเขาก็จะสอน guideline ดีมาก ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรก็สำหรับคนที่แนะนำเชิญชวนคนที่อยากมาเล่นก็ เบื่อ ROV ก็มาเล่น ROX เบื่อ ROX ก็ไปเล่น ROV ก็เก็บเลเวลไปเบื่อก็มาเก็บเลเวล เบื่อเก็บเลเวลก็ไปไล่ตีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย ROV นะครับผม พี่ก็มาแนะนำเล็กๆน้อยๆนะฮะเผื่อแบบมีคนเบื่อเบื่อเกมนะครับ ก็เป็นเกมแบบเพลินๆเนาะเป็นโลกกว้างๆนะครับผมเนี่ยดูแผนที่นะครับดูแผนที่ก็จะเป็นโลกใหญ่ๆนะครับเนี่ยเห็นไหมมันก็ค่อยๆเปิดแผนที่ไปเรื่อยๆนะผจญภัยนะครับเป็นโลกกว้างๆถ้าใครก็อยากเล่นก็เชิญชวนนะครับ เด็กๆน้องๆหนูๆก็เล่นได้นะฮะ โอเค เดี๋ยวไปดูนะครับว่าคนไทยเยอะไหมฮะเยอะนะครับ <laughs> ยังไงก็ต้องเยอะชัวร์ครับผม เยอะแน่นอนนะฮะตรงนี้ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับ กิจกรรม ต่างๆ ก็ทำตามตรงนี้เลยครับผม กดโปรลิงออกมาเนี่ยมันจะมีกิจกรรมเพิ่มเรื่อยๆนะถ้า level up นะครับผม เนี่ยพวกนี้นะครับ quest ก็ทำง่าย ได้มากนะได้ดาบมาแล้วนะครับ กดสวมใส่ไป ดูนะครับว่าเซิร์ฟจะเป็นไงแต่เซิร์ฟค่อนข้างจะโล่งนะ เพราะว่าเพิ่งเปิดใหม่นะครับผม ดูคนก็ค่อนข้างจะย้ายมานะฮะย้ายมาเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีสัตว์ขี่นะเดินช้ามาก นะพอเราออกไปแผนที่ใหม่มันก็จะเปิดเห็นไหม คือเราตอนนี้เราอยู่เมืองพอนเทล่านะครับผมเมืองพอนเทล่า พอนเทล่าก็คือเมืองหลักของเรานะครับ ก็กดข้ามๆไปก็ได้ครับ ถ้าเกิดใครขี้เกียจดูในเรื่องนะฮะ เนี่ยกดแผนที่โลกเห็นไหมมันจะเปิด map นะฮะนี่คือพอนเทล่าของเรานะครับผมที่เป็นสี ขาวดำๆไอ้ตรงสีบ้านสีฟ้าๆนะครับ ข้างๆก็จะเป็น map ที่เราอยู่เมื่อกี้นะครับ ปึ๊บทำ quest นะครับทำ quest กดตีนะครับ ตีเห็นไหม quest ทำง่ายครับผมตี Polling Monster ระดับแรกนะฮะ กด Manager Auto ตีเลยนะครับ แล้วก็มี quest หนึ่งนะครับ อย่าลืมทำนะครับ ก็คือ quest ถ่ายรูปนะครับ ผมกดถ่ายรูปตรงนี้นะตรงกลางจอเห็นไหม กดถ่ายรูปครับผมถ่ายรูปคู่กับ Polling หรือว่าคู่กับ monster นะครับผมกดถ่ายไปปิ้วนี่ฮะได้ก็จะได้ ภารกิจมานะครับ โอเค <coughs> ก็ จะมาแนะนำเซิร์ฟ Sukhothai กันนะครับผมถ้าใครอยากจะย้ายจากอโยธยาแบบว่ารำคาญนะครับผมเข้าไม่ได้นะครับผมรอเป็นประมาณพันวิอะไรเงี้ย รอเป็นพันวิพี่ก็รอเป็นพันวินะฮะแต่จะเข้ายากจริงๆนะกว่าจะเข้าได้แต่ละครั้งนะบางทีพันวินะครับผม พอรอพันวิมันเหลือแบบ100 วิเอ้าค้างอยู่ที่100 วินะครับผม <laughs> คือไม่มีคิวนะครับผมไม่มีคิวที่แบบว่าจะเข้าได้นะฮะคนไม่ยอมออกกันนะครับ คือแบบว่า เซ็งนะครับเล่นจนเซ็งนะครับพี่ก็ไปเล่นเซิร์ฟเก่าอยู่นะครับผมสักพักหนึ่ง ก็วันไหนเข้าได้เข้าเซิร์ฟได้พี่ก็มาเข้าอโยธยานะครับตอนนี้โล่งนะฮะตอนนี้พี่ว่าคิดว่าน่าจะโล่งนะครับอโยธยานะครับเพราะว่าคนอาจจะหนี จากอโยธยา มาที่ Sukhothai กันเยอะนะครับผม โอเค <coughs> quest ในเรื่องครับ ก็ <coughs> แนะนำสำหรับมือใหม่ถ้าอยากจะตั้งต้นหรือว่าคนที่อยากมาเริ่มใหม่นะฮะก็ยังไม่สายนะครับผมเพราะว่าการเก็บเลเวลของเกมนี้นะจะเป็นเกณฑ์การเก็บเลเวลแบบว่ามีข้อกำหนดนะครับผมไม่มีใครสามารถจะนำเลเวลกันไปเยอะมากๆได้นะครับผมเพราะว่ามันจะมีระบบเลเวลโลกเนาะ คือมันจะมีระบบเขาเรียกว่าอะไรระบบOdin Blessing นะฮะซึ่งทำให้เราฟาร์มได้ไวขึ้นนะฮะ แต่ถ้าเกิดไม่มี Odin Blessing เนี่ยใครจะไปฟาร์มเนี่ยกดฟาร์มทั้งวันทั้งคืนกด auto เนี่ย คือ เลเวลแทบจะไม่ขึ้นนะครับผมบอกเลยคือเล่นเยอะก็ใช่ว่าจะ เลเวลเยอะกว่าเพื่อนเลเวลแซงนะครับ คือเกมนี้เป็นระบบที่เกมที่ดีมากๆนะครับเป็นระบบ ดีมากๆเป็นเกมแบบคือแบบเกมไหนจะมีแชทโลกที่แบบว่าแบบเนี้ย เปิดไมค์ได้ด้วยอะครับ เลเวล20นะครับ เปิดไมค์คุยแชทโลกได้นะครับผม เดี๋ยวก่อนนะใครถามก่อนนะครับผมถามเพื่อนก่อนนะใครมา จากอโยธยาบ้าง <laughs> อโยธยาเขียนไงวะอโยธยาอโยทอทงดิอโยธยาทอทงนะครับตกภาษาไทยนะฮะ มั่งครับ <laughs> ใครมาจากอโยธยามั่งครับ ใครมาจากกรุงอโยธยามั่งครับอ้าว ใครมาจากอโยธยามั่งครับ เลเวลต่ำกว่า 20 ไม่สามารถคุยแชทได้ <laughs> ไม่เป็นไรครับเลเวล 20 ก็แป๊บเดียวครับผมไม่ถึง 10 นาทีนะประมาณ เล่นประมาณ10 ไม่ถึง 20 นาทีอะเลเวล 20 นะถ้าคนเล่นแบบว่ายังไม่ช่ำนะถ้าคนช่ำแล้วก็ 10 นาทีก็ยังเล่นได้นะเลเวล 20 นะครับผม กดเนื้อเรื่องตามๆไปเลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับคลิปนี้เข้ามาสำรวจนะครับผมว่า <laughs> เนี่ย แมงขัดเนี่ยมีคนเริ่มเล่นนะครับเพราะว่าเซิร์ฟเพิ่งเปิดใหม่เองนะครับ เนี่ยอุ๊ยทำไมมีคนเลเวล32อ๋อแสดงว่าเปิดใหม่เมื่อวานนี้นะครับพี่ไม่ได้ดูนะฮะ หรือว่าเปิดใหม่เมื่อคืนนี้หรือเปล่านะฮะ คือเก็บเลเวลกันแป๊บเดียว30 32นะฮะเป็นไงไวไหมฮะทุกคน คือเซิร์ฟใหม่นะครับทุกคน ก็โอเคนะครับทุกคนก็พี่ก็จะจบคลิปนี้ลงเพียงเท่านี้ครับผมมาแค่แนะนำเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับผม ก็ สวัสดีสมาชิกใหม่ด้วยนะครับผมที่คิดว่าอยากจะเล่นนะฮะก็สวัสดี FC ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับโหเก็บไข่ห่าน ไปแล้วครับสวัสดีครับทุกคน <laughs> ลงหน้าผาก่อนนะ วู้ฮู้ปีน ป่ายนะครับผมโอเคไปครับไป แล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พี่ด้วยนะครับผม ไปแล้ว ผจญภัยกันเลย สู่โลกกว้างใหญ่ โลกอันกว้างใหญ่ไพศาลฉันจะไปผจญภัย ไปแล้วครับ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พี่ด้วย บ๊ายบาย